ดีค่ะ กลับมาพบกันแล้วกับร้านภูมินทร์แทรคเตอร์ สาขากุดจับจังหวัดอุดรธานี วันนี้นะคะร้านของเรามีผาน3นะคะ ตัวนี้ มานำเสนอ เป็นผาน3ขนาดใบ 26 นิ้วนะคะ เป็นผาน3โครง4นะคะ พร้อมใช้งาน เลย ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ 20,000 บาทนะคะ หากท่านใดสนใจ เข้ามาดูมาชม หรือโทรสอบถามได้นะคะ ที่ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์ เบอร์โทร 0817294501 0929422503 ร้านของเราตั้งอยู่ที่บ้านขอนยูง อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี หรือหากท่านใดสนใจเข้ามาดูมาชมตั้งพิกัดร้านที่ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์นะคะ ขอบคุณค่ะ